สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการอินเตอร์คอมข้ามรุ่นกันนะครับ ระหว่าง cardo packtalk Slim นะครับ กับ sena ยี่สิบ นะครับผม อันดับแรกเปิดเครื่องก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ไฟจะอยู่ด้านหลังนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราสังเกตที่ไฟนะครับ ไฟจะถ้าเกิดว่าเป็นสัญญาณไฟสีเขียวนะจะเป็นโหมด ดี เอ็ม ซี นะครับ ซึ่งไม่สามารถเชื่อมต่อ อินเตอร์คอมข้ามรุ่นได้นะครับ จะต้องทำให้เป็นสีน้ำเงินก่อนนะครับ เป็น Bluetooth Mode ก่อนนะครับ โดยการกด สอง ปุ่มนี้นะครับ อ่า โอเคครับ หลังจากที่มันเป็นสีฟ้าเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากด ปุ่ม รูปสัญญาณนะครับ ค้างไว้ จนกระพริบสีแดงนะครับ พอกระพริบสีแดงเสร็จปุ๊บ ให้กดปุ่มโทรหนึ่งครั้งปุ๊บ จะกระพริบเป็นน้ำเงินแดงนะครับผม ทีนี้ให้มาที่ sena ครับ ให้กดปุ่ม ข้างหลังนะครับ ค้างไว้ จนกระพริบเป็นน้ำเงินแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็รอให้มันอินเตอร์คอมกันนะฮะ โอเคครับ พอตอนนี้มันจับคู่กันได้นะครับ ไฟก็จะกระพริบเป็นสีฟ้านะครับผม ให้เรากดเรียกนะครับ ที่ปุ่มด้านหลัง หรือปุ่มสัญญาณ ปุ่มรูปสัญญาณตรง packtalk อันไหนอันก็ได้นะครับ อันหนึ่ง อย่างเช่นกดปุ่มด้านหลังของอันนี้นะครับ หลังจากที่เรากดเรียกแล้วนะครับผม สัญญาณไฟของ sena จะกระพริบ สองทีแบบนี้นะฮะ ส่วนของ อ่า packtalk ก็จะกระพริบสองทีเช่นกันนะครับผม นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ถ้าเกิดว่า จะออกจาก สายก็กดปุ่มเดิมนะครับ หนึ่งที นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการออกสายแล้ว และถ้าเกิดว่าเราจะกลับเข้าไปใหม่ก็กดอันนี้หนึ่งที ปุ่ม button นะครับ มันก็จะบอกว่า device connected นะครับผม แล้วก็จะกลับไปกระพริบสองทีเหมือนเดิมนะครับ